วันนี้เราจะมากันในหัวข้อ
การดูแลตัวเองฉบับพริม
แพร
พราวค่ะ
เห็นหุ่น fit firm อย่างเงี้ยมีเทคนิคยังไง
วันนี้พวกเราก็จะมาเปิดเผยเคล็ดลับบอกทุกอย่างตั้งแต่ภายนอกยันภายใน
พอมาเป็นนักแสดงเราต้องแบบสวยทุกมุม
เฮ้ยทำไมอาจารย์หน้าเหลี่ยมจังวะ
มนุษย์ใกล้ 30 อย่างเราก็ต้องมีความหวาดระแวงนะคะทำไม indoor กับ outdoor เพื่อนมีแบบยังไง
มันยังไง
ไม่ใช่คือมันร้อน
อ๋อ มันร้อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพราว
พริม
แพร
ในช่อง
Three Sis Thesis ค่ะ
โอ้โห วันนี้พร้อมเพรียงมากทุกคนเก่งมาก้ค่ะเด็ก
เย พัฒนาแล้ว
ๆเย้นะคะ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อ
โอเค การดูแลตัวเองฉบับพริม
แพร
พราวค่ะ
ค่ะเนื่องจากทุกคนก็ request มานะคะว่าพวกเราเนี่ยในฐานะนักแสดงเราดูแลตัวเองกันยังไงบ้าง
แบบพวกพี่มีสิวกันบ้างไหมดูแลผิวยังไงเวลาไปออกกองแล้วผิวดำขึ้นหรือเปล่า
มีปัญหาผิวหมองคล้ำไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ทุกคนอยากรู้เคล็ดลับการดูแลผิวแบบสามสาวเนี่ยมีวิธีการดูแลผิวยังไงไม่ให้มีสิวผิวใสมีออร่าอยู่ตลอดเวลานะ
ใช
ใช่ค่
คะ
่ค่ะวันนี้พวกเราก็จะมาเปิดเผยเคล็ดลับบอกทุกอย่างตั้งแต่ภายนอกยันภายใน
ะ ใช่
เลยนะคะ
ค่ะต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วมีสิวไหมก็มีค่ะจริงๆแล้วมีรอยใต้ตาแบบคล้ำไหมมีค่ะคนนอนบ้งหนึ่งคนผิวบ้งหนึ่งนะค
มีค่ะ
คนกินอาหารไม่เป็นประโยชน์หนึ่ง
ะ โอเคก็เดี๋ยวมาบอกกันว่าเคล็ดลับคืออะไรบ้างนะคะเราจะมานั่งคุยกันแต่ละคนมีเทคนิคยังไงบ้าง
อืม
ใช่ค่ะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะไปรับฟังกันเลยค่ะ มาถึงนะคะหัวข้อแรกเลยวิธีการดูแลฉบับพริมแพรพราวนั้นก็คือการออกกำลังกายนะคะเพราะหัวข้อนี้ต้องยกให้อาจารย์เพราะอาจารย์ออกกำลังกายบ่อยมาก
ใช่ เห็นหุ่น fit firm อย่างเงี้ยมีเทคนิคยังไง
ก็จริงๆอ่ะจะบอกว่าเข้าใจหลายๆคนที่เหมือนขาดช่วงออกกำลังกายไปพักหนึ่งหรือว่าไม่เคยออกมาก่อนแล้วต้องมาเริ่มอ่ะแรกๆมันจะยากใช่ไหม
ยากมากเหนื่อยมากเมื่อกี้เดินขึ้นบันไดมายังเหนื่อยเลย
<laughs> รู้สึกหอบแต่จะบอกว่าถ้าเราอ่ะแบบเห็นข้อดีของมันจริงๆอ่ะเราจะอยากทำอย่างแรกเลยถ้าออกกำลังกายอ่ะเราจะไม่เหนื่อยง่ายใช่ปะเราจะแบบ
หมายถึงว่าถ้าออกกำลังกายเป็นประจำจะไม่เห่นื่อยง่ายต่อการ
ใช
ใช่
ใช้ชีวิตประจำวัน
ใช่เราจะเดินเป็น10โลเราก็ไม่เหนื่อยแบบถ้าคนไม่ออกกำลังกายมันจะไม่ฟิตตั้งแต่แบบภายในสู่ภายนอกมันจะเหนื่อยมันจะโทรมหน้าตามันจะดูแบบว่าหมองคล้ำ
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
ร่างกายก็จะดูแบบไม่กระชับ
ใช่แต่ต้องบอกว่าเพราะว่าพวกเราอ่ะพอมาเป็นนักแสดงเราต้องแบบสวยทุกมุมหมายถึงว่าเราต้องใส่ชุดที่เขาเตรียมมาให้ซึ่งไม่ใช่ชุดของเราอะไรเงี้ย
ใช่
ในบางทีมันก็ต้อง save ตัวเองโดยการที่ดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอหรือออกกำลังกายสม่ำเสมอแพรก็มีช่วงที่ฉุเหมือนกัน
ใช
ใช่มี่ช่วงตัวระเบ
มีช่วงนึงิแบบอยู่ดีๆเฮ้ยทำไมอาจารย์หน้าเหลี่ยมจังวะช่วงนี้บวมตุ๋ยไปหนึ่ง
ด
จนกระทั่งมีเสียงซุบซิบในกองมาถึงกองนี่ว่าน้องแพลวตัวระเบิดมากช่วงนี้ซิปน่าจะรูดไม่ขึ้น
ข้างเกิดอะไรขึ้น
ใช่ซิปรุ่นไม่ขึ้นเคยมียุคนั้นเหมือนกัน
เออแล้วนี่ก็
แล้วตอนนั้นเป็นยังไงเครียดปะ
fail ไปเลยนะมีอยู่ช่วงนึงนาง fail ไปเลยเหมือนกัน
ใช่เฟลเลยไม่ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดแรกๆแล้วเราก็ไม่เคยอยู่บ้านนานขนาดนี้
อืม อ่า
ก็เลยแบบว่าแหลกมาก
Grab เพลินอะไรเพลิน Grab ไลน์เพลินไปหมด
ต้องบอกว่าแพรเป็นคนชอบกินขนมขนม
ใช่
ใช่
ว่ะชอบกินชีสชอบกินมันบดชอบ
ชอบกินขนม
ใช
กินอะไรที่มันทำให้อ้วนอ่ะเออ
่ ใช่ใช่ใช่เออ
เป็นสายแบบว่าแคลเยอะไม่ได้แบบสายนมหวานอะไรเท่าไหร่แต่ก็คือแบบว่าเรานั่นแหละควบคุมการกินและการออกกำลังกายอย่างที่บอกคือการออกกำลังกายมันต้องควบคู่กับการกินไปด้วยการออกกำลังกายอ่ะแพ้ขอเลยอย่างน้อยออกทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งก็ได้แต่อย่างน้อยจริงๆอ่ะครั้งหนึ่งอ่ะ30นาทีอัพเพราะ
ใช่ อืม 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 อืม
อืม
ว่าการออกกำลังกายนอกจากจะช่วยรักษาหุ่นเหมือนที่พิมพ์กับพาวพูดก็คือมันสามารถช่วยเราอย่างเช่นเรื่องผิวพรรณเคยป่ะออกกำลังกายแล้วหน้าแดงแบบ
มัน หน้าแดงเหงื่อ
เออหน้าเปล่งปลั่ง
ออกซิเจนเขา
ออกอะไรอย่างเงี้ยเพ้ราะเหงื่อออกมันจะรู้สึกแบบสบายตัวด้วยนะ
ใช่พอเราขับเหงื่อออกมาแล้วมันเหมือนได้ดีท็อกผิวไปในตัวทุกคน
สดชื่น ใช
ใช่ใช่
่
ซึ่งแพรออกอะไรอยู่ช่วงนี้หมายถึงว่าเล่นอะไรอยู่
ตอนนี้เหรอตอนนี้เป็นโยคะกับออกกำลังกาย
ใช่ส่วนพริมนะคะช่วงนี้กำลังอินกับการปั่นจักรยานค่ะก็คือมีเพื่อนชักชวนมาคุณนุ่นนี่นะคะชวนไปปั่นจักรยานแบบเป็น trail ที่สุวรรณภูมิ
อ่า
อื ม
ก็คือพิมแบบไปวันแรกคือเกือบสู่ขิตทุกคนแล้วเป็นคนชอบแบบทำอะไร outdoor หมายถึงว่าไม่ชอบอยู่ในห้องแบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยชอบเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ทำไมคะเสี่ยโบ๊ท
ตั้งใจฟังตั้งใจฟังอ่ะ ทำไมเกิดอะไรขึ้น
เออ ทำไม indoor กับ outdoor เพื่อนมีแบบยังไง
เออมันยังไง
ไม่ใช่คืออิน
แค่เพื่อนชอบ outdoor แล้วมันเป็นยังไง
มันร้อน
อ๋อมันร้อน
Move มา next step ออกกำลังกายกันแล้วอ่ะของพิมเองอ่ะที่ concern มากๆเลยคือครีมกันแดดต้องทาครีมกันแดดทุกวันเพราะว่าริ้วรอยของเราอ่ะมันเกิดจากแบบ
อืม
UV 80-90% เลยนะเอาจริงๆ
อืม
เพราะว่าตอนนี้คอลลาเจนมันก็คือเหมือนแบบใกล้จะหมดไปหรือว่าผลิตช้า
แล้วอ่ะ มึงอย่าหมดไป มันยังไม่30
มันผลิตช้ากว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็คือแบบเวลาไปเอามือทับอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อืม
อืม
เปิดมาเอ้าก็เป็นปกติ
เออมึงกูเป็นเหมือนกันตอนนอนอ่ะแล้วลุกขึ้นมาเฮ้ยหน้าเป็นรอยยับ
หน้ายับหน้ายับ
เราต้องแบบโอเคเรามีเวลาขับรถ1 ชั่วโมงไปกองอย่างเงี้ย
เออ
ยังเป็นรอยอยู่เลยแม่
เออ
ลอยก็คือมันไม่ฟูขึ้นมาแล้วผิวเหี่ยวหนึ่ง
เออ ใช่แต่เขาบอกว่าแบบคอลลาเจนของผิวมนุษย์ทุกคนอ่ะมันจะลดลงไปแบบ 1%ในทุกๆปี
อืม
อืม
เออก็ว้าวซ่าอยู่นะ
ส่วนตัวแพร concern เรื่องมอยเจอไรเซอร์เพราะ
อืม
อืม
แพรมองว่าการที่บำรุงความชุ่มชื้นมันเป็นแบบขั้น basic อะ
อืม
มันจะทำให้แบบทุกอย่างมันดีขึ้นเองเพราะแบบอาผิวหน้าแบบอิ่มฟู
อืม
อ่ะมันอาจจะช่วยได้ระดับผิวภายนอกกับชั้นในนิดนึงอาจจะไม่ได้ในขนาดนั้น
แต่อย่างน้อยมันช่วย
ให้ความชุ่มชื้น
อืม
ฟื้นฟูรอยยับอะไรพอมันชุ่มชื้นอะมันก็จะยับน้อยลงอะ
ผิวตัวก็อาจจะแบบต้องมีทาครีมแต่เนี่ยเป็นคนแบบขี้เกียจทาครีมมาก
ใช่
ก็อาจจะมี
ผิวแห้งมากเมื่อก่อนผิวเป็นคนแบบผิวแห้งจริงผิวแห้งแบบขูดอย่างนี้ก็คือเป็นลายเลยนะ
เป็นคนผิวแห้งผิวแห้งมาก ใช่แล้วก็แบบเป็นคนกินน้ำน้อยเพราะว่ากินปุ๊บฉี่ปั๊บอะทุกคนเหมือน
อืม
อ่า
กักเก็บไว้ไม่ได้เป็นมนุษย์ freedom อะเข้าใจไหม
เด้อ
แล้วบางทีแบบถ้ากินน้ำน้อยอะมันรู้เลยนะว่าแบบผิวมันแห้งมันแบบบางทีก็สิวขึ้นเวลากินไม่ดีก็สิวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยถามกันมาว่าแล้วถ้ามีสิวขึ้นทำงานได้ไง
อืม ก็ต้องกบแต่ลำบากจะบอกว่าพอเรามาทำงานตรงเนี้ยต้องดูแลตัวเองแบบเยอะมากๆในทุกๆด้าน
เออก็ต้องกบ ใช่ ของ อย่างพาวเนี่ยมีวิธีการดูแลตัวเองตอนสิวขึ้นยังไงพาวก็แบบง่ายค่ะเข้าคลินิก
อืม
ไปทำทรีทเมนต์ห้ามกดสิวด้วยตัวเองเด็ดขาดทุกคนเพราะว่ามันจะเกิดรอยดำ
ใช่
แล้วนานๆนานๆทีพาวถึงจะเป็นคนแบบสิวขึ้นอะแล้วตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่
แต่ต้องบอกจริงๆว่าพาวอะธรรมชาติเป็นคนผิวดีอยู่แล้วแล้วก็
มันขึ้นอยู่ตรงนี้
อืม
เป็นคนเหมือนแบบว่าน้อยมากๆที่จะเห็นเป็นสิวแต่คนที่เป็นสิวบ่อยสุดก็คือนี่เพราะฮอร์โมนแปรปรวนตลอดเวลาแล้วก็คนที่ชอบกดสิวเองที่สุดก็คือนี่เหมือนกันนะคะ
อืม เป็นทิ้งรอยแดงรอยดำ
ก็จะทิ้งรอยดำตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนเหมือนแบบว่าน้ำเหลืองไม่ดีอ่ะมันก็เลยเวลากดปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นรอยดำเลยเป็นแผลด้วยใช่ก็จะมี
เป็นแผลด้วย
อืม
ความลำบากตรงนั้นการไปคลินิกก็ไปช่วยเหมือนเลเซอร์ให้มันหายไวขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นแบบ
อ่า
shortcut อะทุกคนจริงๆมันทุกอย่างควรจะแบบ maintain แบบในการดูแลนะ
ต้อง มันต้องมาจากภายในก่อนแหละถ้าภายในดีอะภายนอกมันก็จะดี
อืม ใช่ค่ะ อย่างที่แพรเคยพูดไปก็คือนอกจากออกกำลังกายแล้วก็ดูแลผิวพรรณภายนอกแล้ว การกินก็สำคัญ บางทีเรากินแบบพวก junk food อาหารขยะก็เป็น
โอ้ชอบ
มึงเลย
เหตุทำให้สิว
มากชอบ
มึงเลย
ขึ้น
มากชอบแบบเฟรนช์ฟรายชอบอะไรอย่างเงี้ยมาก
มึงเลย
อืมใช
เออ
แต่ขอ่งพิมอะชอบกินขนมปังมากแบบทุกเช้าต้องมีขนมปังคือไม่เน้นกินข้าวแบบนมเนยยีสต์เนี่ยคือชอบมากแล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าตัวเองแพ้แต่ว่ามันอร่อยแล้วกินทุกครั้งก็คือจะสิวขึ้นอะไรขึ้นแบบโอ๊ย
อืม มันดูง่ายๆเลย ถ้าสมมติเรากินอาหารไม่ดีอ่ะท้องเราจะผูกสิวจะขึ้น
ใช่
ผิวจะไม่ค่อยดี ดังนั้นทางออกอ่ะแพรอยากจะบอกว่าง่ายๆเลยมันเหมือนแบบที่เรารู้มาอยู่แล้วกินอาหารให้ครบ5หมู่ อย่าลืมผักผลไม้ด้วย เพราะสิ่งนี้คือขาดไม่ได้มีช่วงหนึ่งกินแบบผลไม้กับผักเยอะมาก แต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่เราแบบกินไม่ได้
อืม ใช่
อย่างผักเนี้ยแพรก็ไปซื้อแบบผงผักมาชง
แล้วกินยากไหมแบบชง
แบบชงเหรอ
มันแบบมีกลิ่นผักกลิ่นหืนกลิ่นเหม็นอะไรไหม
มันก็จะมีความแบบสาหร่ายนิดๆแต่มีแบบอย่างเช่นบางตัวที่แบบแพรไม่กินอย่างเงี้ยพิมพ์ก็มีแนะนำแบบตัวที่เป็นแคปซูลมาก็จะกินง่ายขึ้น
ใช่ก็คือตัวนี้จ้ากอลี่ค่ะตัวนี้ที่พิมพ์แนะนำแพรไปกับพาวไปเพราะว่าสองคนนี้พาวไม่ชอบกินมะเขือเทศอยู่แล้วแล้ว
อืม ใช่
อืม
ก็แพรเองอ่ะก็ concern เรื่องการชงผงผักแล้วมันก็ยากต่อชีวิตเหลือเกินแล้วก็อันนี้มันเป็นแบบในรูปแบบแคปซูลทุก
ใช่
อืม
คน
จะบอกว่าเราเป็นคนที่กินมะเขือเทศไม่ได้เลยแต่ว่าเจ้านี่
มึงเอามาไหมวันนี้
เอามาค่ะเพื่อนแนะนำแล้วก็ต้องเอาแล้วถุงก็คือมีความยับเยินมากเพราะว่ากินจริงนะคะอันเนี้ย1
ของฉันอยู่ไหน
เม็ดทุกคนมีมะเขือเทศทั้งหมด
เฮ้ยวันนี้ยังไม่ได้กินขอกินสักหน่อย
34 ผลคือเลิศมาก และยิ่งไปกว่านั้นเพื่อนบอกว่ามันช่วยกันแดดได้ด้วย
ใช่ อันนี้คือพิมพ์แนะนำให้พาวใช้ เพราะว่าตัวเองอ่ะเป็นคนชอบกดสิวใช่ไหม แล้วมันก็จะทิ้งรอยดำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็ตัววิตซีตัวเนี้ยมันก็ช่วยลดรอยดำรอยใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยด้วย แบบการที่คนนอนบ้งๆอย่างแพรและคนไม่ชอบกินวิตามินอย่างพาว แล้วก็คนที่เป็นรอยดำง่ายๆแบบพิมพ์เนี้ยก็คืออันเนี้ยตอบโจทย์มากๆ
คราว
แล้วมันก็กินง่ายเพราะมันเป็นแคปซูล
แพรเพิ่งแบบได้มาประมาณอาทิตย์กว่าๆจะบอกว่าเริ่มเห็นผลแล้วจากที่แบบใต้ตาจะมีรอยแบบขีดๆอะเริ่มแบบฟูขึ้นมานิดนึงแล้วก็กะว่าจะทานต่อเพราะว่าเพื่อนแนะนำมาว่าแบบเลิศมาก
ใช่นี่เม็ดมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนดูนะ
ใช่
แต่ที่สำคัญสามารถกินได้ทีละหลายๆเม็ด มันไม่มีตกค้างในร่างกาย
สำหรับคนที่เป็นหวัดก็สามารถกินได้จะได้แบบหายไวๆคนที่เป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยทานวิตามินซีอะดีมากเลยนะคะ
ใช่แล้วไหนๆก็พูดเรื่องผิวฟูแล้วทุกคนพิมพ์กินคู่กับตัวนี้
ใช่ค่ะ
พิมก็ไปดูว่ามันมี2ตัว พิมกินตัวคอลลาเจนใช่ไหมกับตัววิตซีพร้อมกัน เพราะว่าเอาจริงๆนะคะ พิมพ์เคยไปทำ research มาแล้วก่อนหน้านี้คือด้วยความที่ว่าเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเข้า30แล้วหน้าเริ่มแบบมีริ้วรอย
อืม
เริ่มแบบเฮ้ยผิวแห้ง มันมีการเปลี่ยนแปลงของอายุที่มันเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยทุกคน
อืม
พิมก็เลยไปทำการ search ว่ากินคอลลาเจนยี่ห้อไหนดี ก็ลองมาแล้วทั้งแบบผง แล้วก็รู้สึกว่ามันมีกลิ่นคาวของปลาและการชงกินทุกเช้าอ่ะก็คือยุ่งยากมาก
อืม ใช่แล้วอันที่แบบแต่งสีแต่งกลิ่นอ้วนเด้อ
แล้วจะบอกว่าบางยี่ห้อมันเป็นแบบ sugar added อะทุกคน มันก็คือแบบทั้งหวานและก็อ้วน ก็เลยมาเจอเข้ากับกอรี่ก็โดนนางตก เพราะว่านางกินง่ายมาก แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นกินวันละ 2เม็ด
ใช่
เดี๋ยวจะเปิดให้ดู คือจะหมดแล้วเพราะว่ากินควบคู่กันทุกคน 2 ซองนี้ คอลลาเจนตัวนี้เป็นแบบ dipeptide มันจะแบบว่าซึมลึกเข้าไปสู่ผิวอะได้ง่ายที่สุดในทุกๆแบบ ถ้าเปรียบเทียบกับคอลลาเจนในแบบอื่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือดีที่สุด
อืม
เขาบอกภายในแบบ15 นาทีกินปุ๊บมันก็จะแบบดูดซึมเข้าไปเลย
ใช่ก็สามารถสั่งได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศได้เลยค่ะ
อืม
ต้องไปตำเลยนะ เพราะว่ากินคู่กันคือปังสุดๆ ผิวลื่นผิวฟูแน่นอน แล้วก็มนุษย์ใกล้
ใช่
30 อย่างเราก็ต้องมีความหวาดระแวงนะคะ อะไรที่เสริมได้ตอนนี้เราก็ต้องเสริมมันเข้าไปให้แบบผิวแข็งแรง
ต้องอัดมันเข้าไปเลยค่ะทุกคน
ใช่ให้แข็งแรงทั้งภายนอกภายในอย่างเงี้ยทุกคน
เราก็คิดว่าอันเนี้ยคือดีที่สุดแล้วเราก็อยากจะมาแบ่งปันให้ซิสนะคะทุกคน ลองไปตามดูนะคะ
เราก็อยากจะแนะนำสิ่งที่มีคุณภาพให้กับทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากเรื่องกินแล้วอ่ะพิมพ์ว่าเรื่องการนอนสำคัญมาก
อืม
เพราะว่าเหมือนแบบการนอนคือการ reset นาฬิกาชีวิตทุกๆสิ่งให้แบบวันรุ่งขึ้นอ่ะมันดีเสมอ ถ้าการนอนบ้งสติปัญญาอันเฉลียวฉลาดของเรามันก็จะถูกลดทอนลงไป
เข้าใจไหมคะซิส
หายไป
ตอบไลน์ก็ช้าตอบแบบอะไรก็ช้ารับรู้ทุกอย่างช้าไปหมด
เนี่ยทุกคน
ไม่มันฉันไม่ได้ช้าขนาดนั้นเพราะว่าฉันอะต่อให้ฉันนอนดึกแต่ว่าช่วงเนี้ยฉันไม่มีงาน
แต่นอนครบแบบ 8-9 ชั่วโมง
8 ถึง 10 ชั่วโมงนอนครบ
แค่นอนเวลาต่างจากความเป็นจริง
มนุษย์ทั่วไป
ใช
ใช่
หนึ่ง
่
คือแบบการที่แบบบางทีเราแบบถ่ายละครถ่ายถ่ายถ่ายทุกวันเราต้องตื่นเช้าตื่นเช้าบางทีมันแบบมันเพลียมากๆมันจะมี
เหนื่อย
one day off ที่เราต้องแบบนอนชาร์จให้เต็มที่คือการนอนมันเป็นแบบเหมือนที่ท่านดาไลลามะพูดว่า sleep is the best medicine นะคะทุกคน
มง
เสียงระฆังต้องขึ้นแล้วณจุดนี้แต่จะบอกว่าการนอนไม่ได้แค่
เออ
recharge แบบร่างกายเราอย่างเดียว
อืม
มันแบบ recharge ภายในจิตวิญญาณแล้วก็เรื่อง
อืม
energy ของเราด้วย
ถูกถูกเสร็จเราพูดเรื่องภายนอกภายในแล้วคราวเนี้ยเราก็จะมาสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเราสามคนที่เราแชร์กันแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกัน
ใช่ค่ะ นั่นก็คือเรื่อง mindset หรือว่าเรื่องการพัฒนาจิตใจนะคะ
ใช่ค่ะ
แพรจะบอกว่าคนเราอ่ะถ้าจะดูแลแค่ภายนอกแค่เปลือกอ่ะต่อให้ประโคมแค่ไหนอัดวิตามินหรือว่าออกกำลังกายแค่ไหนอ่ะถ้าสมมุติว่าภายในอ่ะของเราอ่ะมันไม่พร้อมอ่ะมันไปด้วยกันไม่ได้
อืม อืม ใช่
ดังนั้นเรื่องสิ่งที่อยู่ข้างในมันสำคัญมาก
เราก็เลยอยากให้ทุกคนแบบอยู่กับตัวเองมากขึ้นใช่ไหมอาจารย์
อืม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 
ใช่ อย่างที่พวกเราพูดกันมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการดูแลภายนอกร่างกายของเรา
อืม
การดูแลร่างกายภายในจากทุกอนูเซลล์หรือว่าจะเป็นการดูแลความคิดและจิตใจของเรา
อืม อืม
สิ่งที่แพรมองว่าสำคัญที่สุดอะมันคือการรักตัวเอง หลายคนอาจจะแบบรักตัวเอง ทำไมต้องให้รักตัวเองวะเพราะว่าถ้าเรารักอะไร
อืม
เราจะอยากดูแลสิ่งนั้นโดยอัตโนมัติทันที
สวยเลยอาจา
มองลงหนึ่ง
รย์ แต่
คล้ายๆ
นี่คือเรื่องจริงเพราะว่าถ้าคุณไม่มี
เรื่องจริง
self love หรือแบบไม่รักตัวเองอะทุกๆสิ่งที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลย
อืม
อืม
เคยได้ยินไหมว่าเขาบอกว่าคนหรืออะไรบางอย่าง5อย่างที่อยู่ใกล้เรามากที่สุด
อืม
อย่างเช่นเพื่อนสนิทคนรัก
อืม
Facebook ที่เพจที่เราตามหรือสิ่งที่เราแบบดูหนัง
อืมอืม อืม
สิ่งที่เราเสพอะ
มันจะส่งผล
อืม
และหล่อหลอมให้เราเป็นคนแบบนั้น
กลายเป็นแบบนั้น
เออเอ้ยอันนี้เคยได้ยิน
เราก็ต้องไปคัดเลือกดีๆว่า
ใช่
คน5คนหรือสิ่ง5สิ่งที่เราแบบเลือกจะเสพเลือกจะดู
อยู่รอบตัวเราอืม
ใช่เป็นแบบ positive เป็นพลังที่บวกไหมหรือว่าเป็นพลังที่นำมาแต่แบบความรู้สึกหดหู่แง่
ความ
อืมอืม
ร้ายอะไรอย่างนี้
อันเนี้ยคือเราเลือกได้
ใช่เพราะว่าพลังความคิดแบบเนี้ยจะบวกหรือไม่บวกอ่ะมันแผ่ไปถึงคนอื่นได้นะ
ใช่
อืม
ใช่
ซึ่งแบบถ้าเราปรับจูนให้มันเป็นแบบ positive ตลอดเวลามันก็จะดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
หรือว่าคนที่คล้ายๆกับเรา
ใช่ อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะทุกคน ทุกอย่างมันเริ่มต้นจาก mindset เพราะว่าถ้าเรามี mindset ที่ดีอะไรดีๆ มันจะเข้ามาเสมอ แต่อย่างที่บอกมาแบบว่าทริคที่เราแชร์กันมาทั้งหมดเนี่ย ทุกอย่างมันจะต้องอยู่ในทางสายกลางและ balance เราอาจจะไม่สามารถแบบทำทุกอย่างสิ่งหนึ่งแบบสุดโต่งไปได้เลย ทุกอย่างมันต้อง maintain ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การกินวิตามินเสริม การดูแลผิว การเข้าคลินิก หรือแม้กระทั่งการดูแลจิตใจเรา ทุกอย่างมันต้อง maintain ทำไปเรื่อยๆทุกๆคน
ถึงจะค่อยๆเห็นผลอาจจะต้องใช้เวลาแต่เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่ามีวินัยในการดูแลตัวเอง
เออใช่
ดีกว่า
ใช่โอ้โห
ใช่
ค่ะ
เรียกได้ว่าคลิปนี้เนี่ยครบถ้วนมากๆเลยพวกเรามีสาระเหมือนกันนะ
สาระว่าแก สาระว่าเออ
เพราะว่าพอเรามีทริคดีๆอ่ะจริงๆเราก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนด้วยแหละว่าแบบอะไรที่เราแบบดูแลตัวเองยังไงอะไรยังไงอย่างงี้ไงคะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
ซิส
โอเคก็คลิปนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้ว
เออเฮ้ยแบบทำคลิปนี้รู้สึกใจฟูใจฟูไม่เท่าไหร่ผิวฟูด้วยค่ะแม่
นะคะ โชว์ก่อนหนึ่งนะคะ
เพราะว่าเรามี โก ลิโอ๊ย
อุ๊ย
ของมันดีจริง เมื่อกี้เพิ่งกินลืมปิดค่ะ
นี่นะคะก่อน
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับคลิปนี้ยังไงก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับสาวๆทุกๆคนเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ คลิปนี้นะคะกับ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมอะไร
กดไล
กด
ค์
กดแชร์
subscribe
แล้วก็คอมเมนต์มานะคะ
ให้ช่อง ใช่ค่ะ ช่อง Three City นะคะ แล้วมาเจอกับพวกเราใหม่ใน EP หน้า วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบา
บา
ย
ย